ชาวบ้านสายโท6ใต้ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจุดนี้เนี่ยอยู่ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชายังใช้ชีวิตและก็ทำมาหากินท่ามกลางความกังวลของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากเกิดปัญหาพิพาทแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ยืดเยื้อมานานกว่า1เดือนก็เลยทำให้ชาวบ้านบางคนที่มีสวนยางหรือพื้นที่การเกษตรใกล้กับตะเข็บชายแดนบอกว่าไม่กล้าออกมากรีดยางหรือว่าทำไร่ทำสวนตอนเช้ามืดหรือในช่วงกลางคืนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัย เช่นเดียวกับพ่อค้าแม่ค้าและก็ชาวบ้านที่เคยนำสินค้าพืชผักไปจำหน่ายที่จุดผ่อนปลนช่องสายตะกู พ่อค้าแม่ค้าบอกต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับทำอาชีพอื่นเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวแทนหลังจากด่านเนี่ยเปิดให้บริการเฉพาะด้านมนุษยธรรมเท่านั้น หลายครอบครัวบอกว่าต้องมีการเตรียมเสื้อผ้าและก็ข้าวของสำคัญไว้ตามประกาศของทางการหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพร้อมอพยพทันทีเลยครับ
ก็ชาวบ้านเขาก็กระตุกกระติกกันแน่อยู่หลายไปทำมาหากินพวกแม่ค้าเขาขนของมาเบิดแล้วจริงๆนะ
อืม
ขนสิ่งขนของมาเบิดตลาดเฮานะขนของมา
อืม ค่ะมันปิดอีหลีอะค่ะปิดถาวรอีหลีมันสิ เป็นจั่งใด
มันก็คือว่าแน่หลายพวกเขาทำมาหากินเนาะเขาก็เดือดร้อนเขา
นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังเรียกร้องนะครับอยากให้รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงเร่งเจรจาหาทางออกปัญหาพิพาทชายแดนระหว่างสองประเทศที่เกิดขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านจะได้กลับมาใช้ชีวิตทำมาหากินค้าขายเป็นตามปกติเหมือนเดิมหลายคนก็จับตาเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับระหว่างสุญญากาศที่เรากำลังรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้ามาดำรงตำแหน่งอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ยังต้องรออยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ